มองหัน
เขาก็เอามา
มาลุกขึ้นลุกขึ้นไปเล่นบอลแล้วเล่นบอล เออ อีแดงมึงไล่มันนี้ดูนี่มันหยาดบอลน้องอีแดงมึงเบิ่ง
เอาปากกานี่ไปกวนมันได้ยัง
ไปไปไปเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอา
เอ้ยหลอดลงไปสีแดงมึงเหรอเครื่องแยกเครื่องเก่า
ย้อนมาย้อนมาแล้ว บุย
อาจารย์
มึงไปไกลๆไปให้มันเล่นผู้เดียวไปไปไป
แอมอ้าวกูถึงไปแล้ว
โบนัส
ไปไปย้อนมาพี่แล้วย้อนมาพี่
ไปน้ำมึงอะละ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
บ่ต้องเงี้ยระวังคน
เฮ้ย
ว่ามึงอย่าเถียงอย่ามาเถียง
ลงจักบาท
บ่สนใจลูกบอลแล้วกูเห็นอย่างอื่น
นี่
เตะปุ้ง มาเร็วเร็ว
โอ้ยแดด
เตะมาเตะมา
ไปไปมันมาบุญหลอน ไอ้ห้าบาทรอดเออรอดไอ้ห้าบาท แม่แหละดามถึงแม่ลูกโฮมถึงแม่
ขยะหลาย
ห้าบาท
ห้าบาทคือเอ้ยห้าบาทขยะคือบ่ควร
ไปเอาเร็วไปเอาไปเอา
ควรไปแล้วเร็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 ว
มีแต่ขี้
ลุกขึ้นย่างไปเอาเร็วเร็ว
บ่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  เสีย
บักหนึ่งเอามาทำไมบักห้านี่มากกวนตัวละเนาะ
มีโจโคแดง มีโจโคแดง
เอามาให้น้องแม่
ไปกิน